สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่ง
ล็อกออกแล้ว
โอ้โหมืดจัง อ๋อ โว้ หนาๆวันนี้เลย ป๊าด ช่างกล้องจัดให้ครับ
เอาให้มันอยู่เลยเหรอ
เอาให้มันอยู่เลยเนาะ
เออ
<laughs> แน่นหนาขนาดวะ ห่อนมันเนี่ยอุ้ยห่อนอยู่เลยนะ
อ่อนแล้วจับลายมือแล้ว
นี่ครับเหล็กอันเก่าเนาะ มาเทียบกับเหล็กอันเก่า อันเก่ากับอันใหม่นี่ก็ละอย่างกันเลยวะ
โอ้ก็เลยเรื่องเลยเหรอ
ก็ละเรื่องเลยวะ
เก่ามันเอาเล็ก ตัดเล็กอัน บ่ห้อยบ่ใส่ไป
เออ ห่อนปะเนี่ยเนี่ยอันเก่าอ่ะ
มันก็เล็กเส้นธรรมดาเนาะ
เออเหล็กเส้นธรรมดา โอ้
แล้วมันสั่นน้ำมันรับน้อย
อยากให้หนาๆก็เชื่อมปิดเลย
โอ้ยบ่เชื่อมหรอก
แงบ ไม่ต้องเปิด
มันสิ
อยากเปิดก็ตัดออก
เก็บทั้งสี่ละหามันเฟื่อมันเปิดได้ หมุนเตรียวออกได้อยู่
แต่อันเก่า ได้เชื่อมติดบ่บ่ได้เลยเนาะบ่ได้เชื่อมติดเลยเนาะอันเก่าเนาะ นี่ครับต้องดึงครับดึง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  เดี๋ยวมันอ้า
ตะกี้มันอ้าออกพี่
ออกสักไหน
3 นิ้วแล้ว
เอา3 นิ้วเลย
เออ3 นิ้วมันแง่เข้าไป
ทางนี้เลยเนาะทางนี้เลยเนาะ
ทั้งสี่ทั้งสายมันแง่เข้าไปได้เลย
แย่เข้าไปได้3 นิ้วเลยอันนี้ชิดหมดแล้วครับ เรียบร้อย อะไรนี่ไปถึงอย่างมันเนี่ย
ฮะ
เนี่ยบางโคนเนี่ย
เป็นสั่นละ
แม่นหรอ
ตามสภาพตามสยาน
ตาม สภาพครับ นี่เจาะรูก่อน กันหนาเลยวะ โอ้โห แข็งแรง
แต่ว่าตะกี้เนี่ยอาเป็นตะยานอีหลีเลย
ฮะ
ก็ยังเป็นตะยานอีหลีเลย
ไม่เป็นตาญาติแล้ว ผมว่าแต่มันบ่ได้ล็อกตอนแรกมันล็อกอยู่บ่ตอนมันอ่ะ
มันก็ล็อกละแต่มันดึงนี่เข้าไปแล้วยังก็
มันหักบ่
มันดึงเหล็กนี่
มันดึงเหล็ก
อ๋
เออดึง
เพราะว่าเหล็ก
อ
เหล็กเข้าไปพูดเลย
ช่วงนี้
เออ
วิ่งเสาเลยพี่
เออ
ตอนนี้มันใส่แค่ตัวล็อกตัวนี้ตัวนี้มันก็บุกไปเลย
เออ
เห็นบอลในห้อยมัน
ย่นเข้าไปข้างในเลยเหรอ
เออ
ใช่ป่ะ
ว่านี่ข้อออกบ่
พอแล้วดึงมันก็มา
ดึงมาเลย
อ๋อมาเลย
ตามส่ง
มันไปถึงอย่างวะมันเลยอ่าวะ
บางน้อยเดียว
แม่นบ่
มื้อนี้พาเสียแซมอยู่น้ำมืดมือครับ
อยู่นำมันมือ เดี๋ยวจักเพิ่นจะพาผมไปเที่ยวไสอีกบุเนี่ย จักหรอกเด้อวะ
เดี๋ยวเราตกลงมาตีเออ
เนี่ย
ผมพาไปเที่ยวใส่
โอ้ จะเอาแข็งแรงขนาดไหน จะเอาแข็งแรงขนาดไหน เบิ่งเอา
แต่ว่าใส่ขี้ตมมันก็บ่ได้ออกหม่องแตกมันก็บ่มีหม่องไหลออกเลย
บ่มีดอกมันแน่นเบิดเนาะ มันจะไหลออกจั่งใดดินก็อุดไว้
มันออกกันน้ำขางเปะเปะเปะน้ำขาง
เห็นบ่
ไหลแลนไปมันไหลลง เปะเปะ
แจ๋ว นี่แหละของแท้ ฝนก็จะมาอีกแล้วครับ คุณ โอ้ยมื้อนี้วันที่เท่าใดวะสังกองที่11บ่
เห็นแล้ว
เอ้าใช่ว่าเขาฮอดวันที่10ว่าฝนฮอดวันที่10กับอันนั้นวะ11แล้วเด้อเนี่ย โอ้ นี่ ปลดลอกแล้ว
เอาอยู่จังไดบัด
มันจะไปใส่รอด
อ่านน้อยๆอ่าน
เออมันก็ดึงไปทั้งเบิดล่ะไปถึงเสาเด้
ออกหลายบ่นิ้วหนึง
บ่ได้
บ่หลายเลยเนาะ
ต้องก็อ่านแต่มันก็บ่หลาย ทีมอ่านหลายอ่าน
แต่ก่อนอาจนนั่นอาจน
เออใช่เลยเนาะ
เอออันนี้มันดึงได้แค่นี้เองเพราะว่าเสานี่เนาะ
เออ โอ้นี่ เออ
โอ้ ให้เขาไปก่อน
ฝนตกจังซี่ก็สิไปบ่
ไปใส่ ฮะไปใส่
หาปลา
หาปลา
เสี้ยนหาปลาเนาะ
โอ้
เห็นว่ามือนั่นได้เกือบ10 โลเนาะมือ
เยาว่ะ จะไปหาอยู่ไส
สายหก
ไปว่านแหบ่
มันก็พวกไปทำไรหรอ
เขื่อนนะ เอาเขาให้วานอยู่บ่
โอ้ยัง
โอ้ ปลามันขึ้นเนาะ
ปลาอหย่าง
ปลาขาวหน้ากับปลาขาวไอ้ไทย
ต้องให้ว่านเบิดละ
10 โลเลยอ่ะ
เออ
<laughs> ไอ้ลายเดี๋ยววะ
ตรงนี้ตรงนี้
เป็นได้เสีย ถูกใจไหมจ๊ะ ถูกใจเสี่ยบอย ว้าว ลงไปดีกว่า ถูกใจไหม แน่นหนาเลยว่ะโอ้ยอันนี้ขอทาอยู่ หลายเลย
ตะกี้มันพี่แล้วแง่เขาไปสิเลยแล้วมันอ่าวมากแห้งเนาะเมื่อกี้
เออ
จัง ผู้ใดมาบ่เคยเห็นมันอ่าเนี่ยก็สิหาว่าอู้ต้องไปรถเจ้าฟ้าขางก็แตกกันสิเหรอ
เออ
อีแรงกี่ต้มได้ว่าเหรอ
<laughs>
นี่มันอ่าทีว่าแต่ไหนเนาะ
มีดงมีเด็กซุกข้างในไหมเนี่ยฮะ
เปิดไม่ได้
ฮะ
เปิดไม่ได้
เปีย
ของมันอยู่ฟังปีล็อกประตูมันเลยนะ
เป็นยังวะ
ฮะ
เป็นยังคือเปิดบ่ได้วะ
สะพานนี่นี่เลย
อ๋อ
สามอยู่ฝั่งบ่อทั้งสี่
อย่าไปเสียมัน เด็กยืนในรถ
โอ้ยเดี๋ยวรถวันนี้มันตายแล้วมันห่อนตายแล้ววันนี้
ยานกล้องนะเอ๊ะ นี่ครับก็บำรุงรักษากันไปครับ บำรุงรักษากันไป
อันนี้มันเป็นเครื่องรถไถวะเนี่ย
ฮะ
เครื่องรถไถมันจะก็
เครื่องรถไถแล้ว
แม่นบ่
ผมว่าเครื่องหน่อยๆสิ
มันจะก็ มันเครื่องรถไถวะ ฮะ เครื่องยังเหรอ แต่ก็เครื่องยังนี่
เครื่องไมคโครบ่
เขา
ฮะ เครื่องไมคโคร
เครื่องไปโค้งมาที่เราติด
เครื่องไมคโครนะก็ใส่รถไถนะ
หน่อยเนาะเครื่องไมคโครเนาะ
ต้องมาแปลงใส่รถไถ
อ๋ออันนี้เอามาใส่รถไถอะไรบ่
ตอนนี้ก็หาเครื่องรถไถมาใส่ขึ้นตัวนี้ยกออกอันนี้มันเครื่องรถไมคโคร
มันเป็นหยังมันเป็นยังไง
รวมหมดแล้ว
บ่มันเป็นหยังเขาคือถอดออกมันรวมบ่
รวมหมดแล้วจนเขาขี้ข้านซ่อมแล้ว
ห่วย
ซ่อมกับราคาซื้อของเชียงกงกับสูสีกัน
อืม
เลยยกเครื่องเชียงกง
ยกเครื่อง
ของสื่อซ้ำกันซื้อแล้ว
ใส่เลย 3-4 หมื่นเหรอเนาะ
<laughs> เออ
เลยยกเครื่องใส่เลย40,000 กว่า
เอาเครื่องเชียงกงอ่ะ40,000
45,000 45,000เครื่องตัดลงมาเลย
อันนี้เขาเอิ้นเครื่องแจ็คแรงเนี่ย
อันนี้ปะ
ตัวนี้มันน่า
เท่าไหร่บุ
คันคือบ่79กับ89แล้วนี่ ว่านี่แหละไอ้ว่า
เบิ่งแต่เละตุ้มเป๊ะ
เอ้ยจักเอียงเป็นเอียงดอกเด้อ น้ำมันจักเอียงดอก
เขาใส่รถไถเนี่ย
กูตา5,000
ตะกี้เขาหาเครื่องเก่าบ่ได้เหรอ
จัก บ่ฮู้เขา เครื่องมันน่ะพัง
เออ
บาดนี้เขาไปหาเครื่องไปเอาตัวนี้มาใส่
เออ
บาดนี้เครื่องตัวนี้รวมไปอีกที่ค่าซ่อมราคาซ่อมสูสีกันก็เลยไปยกเครื่อง
เออ
ของคูโบต้าขึ้นมาใส่
เออเออ
แต่ตัวใหม่มามันเป็นไอ้เทอร์โบ
เออ อันเก่า
บัดนี้ถังน้ำมันก็ใส่บ่ได้
เออ
ถังน้ำมันต้องไปใส่ข้างหลังบัดนี้
<laughs>
เรา
เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ